ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ถอดซุ้มล้อครับถอดซุ้มล้อถอดคอม แล้วแกะตัว กิ๊บล็อกออกทั้งหมดไป ถอดคอมมาถ่ายน้ำมันคอมใหม่ครับ ต้องมาทำทีเดียวเลย ตัวนี้เป็นหาคอยเย็นรั่วนะครับ คอยเย็นรั่ว ยามา แทบไม่เหลือเลยครับ ยามานี่แทบจะไม่เหลือเลย เดี๋ยวเข้ากินนี่ไป
ไปกินนี่เข้าไปแล้วเหรอ
ตัวคอมนี่ก็หน้าแดงเหมือนกันครับตัวคอมก็หน้าแดงเหมือนกัน เดี๋ยวถอดคอมออกมาครับถอดท้ายน้ำมันคอมใหม่ นะครับ ถอดสายพาน ไม่ใส่ทีหลัง ถอดสะพานแล้วครับเดี๋ยวไป ถอดหัวสายก่อนเดี๋ยวมาถอดหัวสาย เบอร์สิบ เบอร์สิบ ตัวหนึ่ง แล้วก็อีกนี่ตัวหนึ่ง ถอดหัวสายครับถอดน็อตหัวสาย น็อตหัวสายเข้าคอม ถอดไปแล้วหนึ่งตัวครับ ถอดแล้วหนึ่งตัว ส่วนตัวที่สองปิดฝาไปก่อนปิดฝายางไปก่อน ถอดในตัวหนึ่ง อ่าปิดไว้นะครับปิดไว้ ทำการถอดคอมครับ ถอดหัวสายแล้ว ข้างบนถอดแล้วมาถอดข้างล่าง แน่นแน่นแน่นปุ๊บ แน่นครับแน่น แน่นแน่น แน่นแน่น เทปปากพอดี โอ้โห แต่ละตัวนี้แน่นแน่นแน่นเลย โอ้โห แต่ละตัวแน่นๆเลย
ผมไม่ได้มาสิพวกทีนี้
อืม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 
กินน้ำนะน้ำใส่ปากให้อ่ะ อ้าปากกว้าง อ่ะ มาเดี๋ยวก่อน
เอาเบาสิไป
เดี๋ยวแม่แม่เอานมให้นะ
ไปไปพากันไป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 ก่อนไป
กลัวมันจะหลับเลยพี่ลักษณะเนี้ย
หลับช่างมันหลับก็มัน
อ่ะรถใครจะเป้ารถให้แก
มันไม่หลับหรอกพาไปก่อนเถอะ
ไปไปไม่ไปไปคนลงไป
ไม่หลับก็เสียเอาหมอนมาให้มันนอนตรงนี้เลย
โอ้ยขนทุกอย่างเลย เพราะเอาไว้พ่อ เพราะว่าลักษณะมันง่วงนอนตามจริงๆเพราะว่าเป็นการออกมา ไป มากูซะ ไปกินนม กูไปตบตาบ้านก่อนมันปิดบ้านใช่ไหม ปิดตรงที่ไม่ปิดให้กู
ออกมาแล้วครับคอมเพรสเซอร์ ออกมาแล้วครับเอาคอมเพรสเซอร์ รู้สึกน่าจะแดงๆนะ น่าจะแดงๆนะ ถอดถ่ายน้ำมันคอมใหม่ เทน้ำมันครับเทน้ำมันดู เทน้ำมันดูน้ำมันเป็นยังไงบ้าง ฮะ น้ำมันแห้งไง น้ำมันไม่มีเลยเหรอ น้ำมันแห้งมีเลยครับ เออ น้ำมันแห้งเลย น้ำมันไม่มีเลย
ก็มีจะยศเลย
น้ำมันไม่มีสักหยดเลย อะไรเอ่ย
บ่มีแล้วพอ
เออ นี่ control valve มีปัญหาบอกเลยนะ control valve มีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะ